สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ 15 มีนาคม 2568 นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ส่วน FC ท่านไหน ถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันกับมัดรวมได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวัน ส่วนมัดรวมจะใช้ได้ทุกรอบถ้าชอบเนาะค่ะทุกคน ก่อนอื่นที่จะตามอะไรก็ให้สังเกตก่อนนะคะทุกคน เรามาดูวันที่ 14 กันค่ะทุกคนค่ะ ถ้ามีเวลาก็เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมารับชมวันที่ 14 ก่อนนะคะทุกคน วันที่ 14 นะคะ ทุกคนใจให้เด่น 7 และ 6 นะคะ หน่อยกิจมา 6 1 7 1 3 7 มา 7 นะคะทุกคนค่ะ ทุกคนถ้าเป็นแบบนี้มาเจ๊ก็อยากให้หยุดนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ ทุกคนมาปะปายเนาะค่ะทุกคนค่ะหน่วยกาชาดให้ 2 และ 1 1 มาหลักร้อยมา 1 7 9 0 7 หลุดค่ะทุกคน มัดรวมก็หลุดเลขเด่นประจำวัน หลุดไหมหลุดน้อยแรกเลขเด่นประจำวัน 1 มา 2 เด้งนะคะ มือนี้เลขเด่นประจำวัน 1 ไหล 3 น้อยพี่น้อง 6 หลุด 6 มาน้อยเดียวนะคะหน่วยพิเศษ 6 และ 5 มา 0 1 8 2 3 นะคะทุกท่าน ปกติให้ 6 และ 5 มา 0 6 9 2 2 อุดานบนมา 6 9 ไม่สัมพันธ์กันพี่น้องความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมานะคะทุกคนแต่ไม่มา 6 6 1 1ด้วยค่ะ มา 2 2 พี่น้อง เอาน้อย VIP ให้ 5 และ 4 มา 5 4 9 2 9 เด่นมา 4 เข้าคู่ 4 9 9 4 นะคะทุกท่านค่ะมือนี้กะ ถือว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยไหลนะคะทุกคนถ้ามาแบบนี้3หน่อยแรกมาแบบเข้าป่าแบบนี้ให้ FC หยุดนะคะทุกคนพักผ่อนพี่น้องมือต่อมาพี่น้องค่อยมาตามไหมนะคะทุกคนถ้าเป็นคล้ายๆแนวทางแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมาแต่มาก็ปิดกระปลอยเนาะค่ะ วันที่ 15 ใจเอาผลการออกรางวัลวันที่ 14 มา 4 ตัวบนนอยปกติ 2069 นอยพิเศษ 1218 นอย VP 1549 2บวก6บวก9บวก1บวก2บวก1บวก8บวก1บวก5บวก4บวก9ได้ 48 48ลบ1เหลือ 47บวก1ได้ 49 จะจับ 2 ตัวเหมือนเดิม ใครอยากได้ 3 ตัว 471ถึง779 481ถึง489 491ถึง499 นะคะ 71ถึง79จะชอบ71 72 73 76 77นะคะทุกคนค่ะ79ชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปกลับนะคะทุกคนตัวไหนที่เป็นตัวกลับใจกระสิบวงเนาะพี่น้องเนาะ81ถึง89 82 85 87 89นะคะ91ถึง99 91 92 96 97 98ตัวกลับเนาะค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูตัวเด่นค่ะทุกคนค่ะค่อยดูตัวเจาะนะคะ สักครู่นะคะทุกคนตกเฟรมพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนค่ะอยู่ที่3และ2ค่ะทุกคน ค่อยมาดูตัวเจาะเด้อพี่น้องตรงตัวเด่นก่อนกาชาด6และ5นะคะพิเศษ0และ9ปกติ4และ3 VIP 7และ6นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูตัวเจาะค่ะ เฉพาะกิจ3และ2นะคะทุกคนตัวเจาะ72 82 92 73 83 93กาชาด6และ5 75 85 95 76 86 96นะคะพิเศษ0และ9 79 89 99นะคะทุกท่านปกติ4และ3 73 83 93 74 84 94นะคะทุกคนค่ะ VIP 7และ6 76 86 96 77 87 97นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้พี่น้อง ทีนี้นะคะมาดูตัวมัดรวม มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้นะคะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ใจลืมเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้3ตัวเข้าไหมทุกคนค่ะ มาหา4 9 4 5 9อยู่ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็471ถึง479 481ถึง489 491ถึง499นะคะทุกคนแอดมินก็ลืมพี่น้องค่ะ มือใดเมื่อยก็ลืมได้พี่น้องเบามาแล้ว88จะถือจะซาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนมัดรวมนะคะมัดรวมวันนี้อยู่ที่เลข7และเลข1เรามาดูคู่มัดรวมค่ะทุกท่าน มีอะไรบ้างมี71 81 91นะคะ77 87 97สามารถใช้ได้ทุกรอบ นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่ FC จะตามอะไรนะคะก็ให้สังเกตก่อนพี่น้องว่าเพิ่นมาในแนวทางแบบใดนะคะทุกคนมาในแนวทางคู่ด้านบนมาในแนวทางอะไรก็สังเกตดูนะคะ ทีนี้นะคะถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC ทำแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ3และ2มัดรวม7และ1 3 2 2 3 3 7 7 3 3 1 1 3 2 3 2 3 3 2 2 7 7 2 2 1 1 2อย่างนี้เป็นต้นนะคะ FC ขา ทำแบบนี้ไปทุกๆนอย นะคะแต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรก็ให้พี่น้องก็ให้ FC นะคะทุกคนสังเกตดูก่อนว่า วันนี้มาในแนวทางคู่ด้านบน มาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงนะคะทุกคนวัดดวงสองนอยนี้ต่อ แล้วค่อยต่อไปได้นะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่ดวงเขาล้วนๆพี่น้องมือเข่ามือหลุดคือกัน นะคะพี่น้องคะดวงเขาสมพงกันเขาจึงได้มาพ้อกันได้พี่น้อง ทุกคน เรามาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนขาว่า พี่น้องสิมักบอสิตามต่อบอเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนวันเสาร์นะคะอยู่ที่7กับ2เบิ้ลประจำวันคือ77และ22เลข7กับเลข2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่าน มาค่ะพี่น้องตั้งใจฟังนะคะทุกคนตั้งใจสังเกตฮานอยไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงว่าท่านจะตามคู่ด้านบนว่าท่านจะตามเด่นแยก นะคะสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง สังเกตดูว่า3หน่วยนี้ตัวเด่นเข้าหรือไม่คู่ด้านบนมาหรือไม่ นะคะตัวไหนไหล ถ้าสมมติว่า3หน่วยนี้ไหลนะคะทุกคนตามต่อได้ยาวๆถึงหน่วย VIP ถ้าคู่ด้านบนมานะพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าหน่วยกิจหน่วยกาชาด ไม่เข้าเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนมาดูว่า7กับ1มัดรวมไหลหรือไม่7กับ2เลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะแต่3หน่วยนี้หลุดหมดเลย ไม่เข้าทั้งเด่นแยกไม่เข้าทั้งคู่ด้านบนไม่เข้าทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน FC ขาหยุดหน่อยปกติกับหน่อย VIP นะคะทุกคนถามว่าทำไม โอกาสที่จะเข้ามันน้อยมากนะคะทุกท่านโอกาสที่จะหลุดมันมากกว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะทุกคน3หน่อยนี้มาหน่อยเดียว2หน่อยนี้หลุด หน่อยสุดท้ายมาแต่ก็ไม่มาคู่ด้านบนมาตัวเด่น เนาะพี่น้องก็แล้วแต่มือค่ะพี่น้องค่ะ บางมือก็เขาดีดีจนแอดมินตกใจ บางมือก็หลุดดีดีจนแอดมินตกใจคือกันพี่น้องเราไม่สามารถทราบได้นะคะทุกคนค่ะว่าเพิ่นสิเขาหรือเพิ่นสิหลุดเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้นะคะ FC ขา FC ก็สังเกตดูดีๆนะคะ ทุกคนถ้าหลุดมายาวๆก็ไม่ต้องตามนอยปกติกับนอย VIP นะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะเข้ามันน้อยมากนะคะ ทุกคนก็ด้วยความห่วงใยจากแอดมินนะคะแอดมินทำลงไปก็ไม่สักว่าแต่ใดอยากได้ยอดวิวนะคะ ทุกคน ก็อยากให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกคนค่ะอยากให้พี่น้องได้นะคะ พี่น้องความหมายนะคะ ทุกคนค่ะบางทียอดวิวก็ มันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะที่คนมาทำคลิปอยากได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าไม่ได้มากมายก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนทำใจได้นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 15 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันมันกันสุขทุกคนเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ